สวัสดีครับก่อนค่ะสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าทุกคนนะคะ วันนี้ก็ บัณฑิตน้อยมารับ <laughs> ปริญญาบัณฑิตน้อยนะจ๊ะดูสิ ถึงเวลาก็ คนเก่งเอาไปยืนตรงนู้นลูกยืนตรงนู้นเร็วโอ้คนเก่งอีคนเก่งสวัสดีครับนี่เนี่ยเร็วสวัสดีครับยืนเร็วยืนลูกยืนเร็วเร็วเร็วยืนตรงๆสวัสดีครับเย่ เอเว้ไม่ใช่ผีก้องก่อยนะลูก <laughs> ไปลูกไป เออ ก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยค่ะนี่ก็ เด็กน้อยนะคะบัณฑิตน้อยนะคะวันนี้ เป็นรับปริญญาเด็กน้อยบัณฑิตน้อยจ้า น่ารักไปหมดเลย ดูสิ พ่อแม่
ไปถ่ายไปอ่ะไปยืนพากันไปถ่ายใครพี่
เดี๋ยว โทษนะคะ นี่หลานสาวค่ะ รู้สึกวุ่นวายเนาะฮะ คนสวย วายสวยมากเลยนี่ไงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะ ค่ะ
บ้านสุรินทร์ ไปกันเยอะ เมื่อวานผมเองก็ รับสายโทรศัพท์จากผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งหก ไม่ว่าจะเป็นตะเปาประปืนบุญพงษ์ธนงชัยหนองบัวและเมืองที ว่า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จะมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อยวันไหนผมบอกว่าวันพรุ่งนี้ครับ20 มีนา จบเท่าไหร่29 คน
ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.เมืองที นางสาวหทัยทิพย์สุขตนกล่าวรายงานต่อประธานในพิธีค่ะ
เรียนท่านสอนชัยสุพิมารสนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองทีท่านประธานในพิธี ดิฉันนางสาวหทัยทิพย์สุขตนประธานคณะกรรมการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองที ในนามของคณะกรรมการดำเนินงานโครงการบัณฑิตน้อยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองที ประจำปีการศึกษา 2561 ขอขอบพระคุณท่านที่ได้เสียสละเวลามาเป็นประธานในวันนี้ ดิฉันให้ขออนุญาตกล่าวรายงานถึงการจัดโครงการในวันนี้ การจัดการศึกษาปฐมวัยเป็นการพัฒนาเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 5 ปี บนพื้นฐานการอบรมเลี้ยงดูและการส่งเสริมกระบวนการการเรียนรู้ที่สนองต่อธรรมชาติและพัฒนาการของเด็กแต่ละคนตามศักยภาพภายใต้บริบทสังคมวัฒนธรรมที่เด็กอาศัยอยู่ ด้วยความรักความเอื้ออาทรความเข้าใจของทุกคน เพื่อสร้างรากฐานคุณภาพชีวิตให้เด็กพัฒนาไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เกิดคุณค่าต่อตนเองและสังคม หลังจากที่เด็กได้รับการเลี้ยงดูและส่งเสริมด้านการเรียนรู้ที่เหมาะสมตามวัยแล้ว เด็กทุกคนต้องผ่านกระบวนการประเมินความพร้อมในด้านต่างๆ เพื่อให้มีความพร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น เมื่อเด็กผ่านกระบวนการประเมินพัฒนาการ จนแน่ใจว่าเด็กมีความพร้อมที่จะเข้ารับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นแล้ว เพื่อเป็นการ
ที่3เด็กชายสรวิทย์พิษลืมค่ะ ลำดับที่4เด็กชายตินศรีทรงเมืองค่ะ ลำดับที่5เด็กชายพีรวิทย์ศรีอนุชค่ะ
เสียบ
ลำดับที่ 6 เด็กชายณัฐีวันงามค่ะ
ไอ้ยำ เรื่องการทำ ออก
ลำดับที่ 7 เด็กหญิงสุพิดายิ่งสุขค่ะ ลำดับที่ 8 เด็กหญิงณภัสสรแก้วปลังค่ะ ลำดับที่ 9 เด็กชายธนภัทร ศิระอุดมค่ะ ลำดับที่ 12 เด็กหญิงจันทิดาพรสุมาลุค่ะ ลำดับที่ 13 เด็กชายณัฐการนาครินทร์ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ อากาศ
ลำดับที่14เด็กหญิงสาธิกาหมายหอกค่ะ ลำดับที่15เด็กชายทิวาพรเงาทองค่ะ ลำดับที่16เด็กชายอัควินสมดีค่ะ ลำดับที่17เด็กชายชาติอาชานินยงกุลค่ะ ลำดับที่21เด็กชายธีระเดชเหมือนนึกค่ะ
อย่าไปช่องจอไปช่องสงามมาต้องทำให้ไกลเอง วันนี้ท่านประธานในพิธีท่านสอนชัยสุพิมารสท่านดีใจ กับท่านผู้ปกครองและบุตรหลานที่ ได้สำเร็จนะครับการพัฒนาการ นะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะมีภารกิจมากมาย แต่เรื่องการศึกษาท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองทีท่านสอนชัยสุขิมรสท่านให้ความสำคัญท่านทุ่มเทเต็มที่ ที่ท่านได้บอกแล้วว่า ในปีงบประมาณ 2562 ปีนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองที ได้รับงบประมาณอุดหนุนจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย นะครับก่อสร้างอาคารศูนย์พัฒนาเล็กหลังหนึ่งนะครับ อาหมวยยืนเฉยๆถ่ายรูปลูกหมวย ยืนเฉยๆกำลังถ่ายรูป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งน้องมุกเดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่ผมได้ถ่ายรูปก่อนนะครับ